ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากเลยครับพี่สุดยอดจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเจอกับตัวตึงของตระกูลแบบเทวพรหมเอ
ว้าว อา
อ ตึงจ่ริงหรือเปล่า เริ่มที่คอบาไหล่กันก่อนเลยตอนนี้
โอ้ยเมื่อยไปหมดแล้วอะ
ตึงมากครับ
ถือว่าใช้ได้เขาเรียกเป็นการ warm up ก่อนอื่นทักทายแฟนๆทางบ้านก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
สวัสดีครับเทศนะครับผม
นี่
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นแก๊งตัวตึง และมีคนหนึ่งที่กินเก่งมากแต่
นั่นก็คือ
ใคร
ใคร
นั่นน่ะสิ
อยู่ไหน
พี่ว่าอยู่ตรงกลาง
อ้าวหนูเองค่ะ
อ้าวยอมรับเปล่า
ใช่ไหม
ก็ต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะขนาดนี้
ค่ะ เนอะแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อ
อืม
แต่ตอนนี้ขออยากให้ทั้งสองคนฝากโค้ดพิเศษก่อนเผื่อบางคนดูไลฟ์อยู่แล้วอยากจะสั่งอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ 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 อ่ะสำหรับโค้ดแรกเลยนะคะ
ครับผม
จ้า
ฟู้ดดี้สองร้อยลดสูงสุด สองร้อย เมื่อสั่งขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทค่ะ
เก่งมาก
นี่
โค้ดที่สองไงคะ
ผมเหรอโค้ด
ใช่แล้ว
ค่ะ
ที่สองนะครับฟูดี้สามร้อยลดสูงสุดสามร้อยเมื่อสั่งขั้นต่ำแปดร้อยนะครับ
เก่งมาก
ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด โค้ดที่สามนะคะ
จ้า
ฟู้ดดี้สี่ร้อยลดสูงสุดแน่นอนค่ะ สี่ร้อย ค่ะ เมื่อสั่งขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะค
นี
ครับ แล้วฟูดี้
ะ
่
สะกดยังไงครับ
S O O D I E
นี่เลย
นี
ค่ะ
ครับผม
่ แล้วตามด้วยเลข สองร้อย สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นั่นเอง จำข้อมูลนี้ไว้นะ
ค่ะ
เพราะอาจจะมีเกมให้ได้เล่นกันด้วย
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
นี่ ปังมาก ๆ นะคะนอกจากนี้เก่งมาก
แต่ยังไม่หมดนะครับ
อ้าว
เก่ง
นี่
ยังไงคะ
มาก
ยังมีอีก
ผมทำหน้าที่ของ
คุณกด the best
ผม
ยังมีอีก
เลย
แต่ยังไม่หมดนะครับ มีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมที่พิเศษมากๆสำหรับแฟนๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโค้ด
ค่ะ
Line Man X T P P นะครับ Line Man X T A T E P P นะครับผมลดสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ บาทขั้นต่ำ ร้อย บาทนะครับผม ใช้ได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
และยังไม่พอทำไมคะ
ค่ะ
แล้วยังไม่พอนะครับ เพราะว่ามีส่งฟรีถ้าคุณเลือกใช้การส่งที่ถูก
ครับผม ครับผม
ในระยะที่กำหนดเอาไว
ค่ะ กำหนด
ครับผ
อ่
้
มแม่
า
พี่ภูมิใจในตัวเด็กทั้งสองคนที่สุดในโลกเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะอ่ะทั้งหมดที่เราพูดถึงไปในเรื่องของโค้ดเนอะเงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนว่าเราเนี่ยต้องมีของมาแจกทุกคนด้วย โดยเฉพาะรูปโพลารอยด์เวลามา LINE MAN จะมีโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นแจกกันไป
อืม นี่เราโชว์หน่อย
โชว์ได้เหรอ
เรามีเงื่อนไขง่ายๆ
ได้ส
คุณผู้ชมิค่ะ ให้ใช้โค้ด LINE MAN X T P P T A T E P P นะคะ
เขามองรูปไม่เห็นแล้ว
คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปใช้เป็นส่วนลดแล้วก็ไป
กล้องนี้แล้วมากล้องนี้แล้ว
cap moment
อ๋อ
อ้าวมากล้องนี้แล้ว
น่ารักในไลฟ์นะคะ รวมไปถึงอ๋อเขาดูไฟกระพริบไปกระพริบมา
เฮ้ย มากล้องนี้แล้ว
นะคะแล้วก็ไป cap เมนูที่คุณใช้โค้ด LINE MAN X T P P ที่สั่งล่าสุดจาก LINE MAN ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปติด hashtag LINE MAN X T P P คือเขียนเหมือนกันเลย ต่างกันที่แบบมี hashtag แค่นั้นเองนะคะ โพสต์ไหนถูกใจทีมงานรับรางวัลไปเลยนะคะ ประกาศผลแล้วก็รายงานตัวภายใน ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าปีหน้ามันจะนานเกินนะคะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวนี้เราเจอตัวตึงทั้งทีพูดเลยว่าโค้ดต้องปัง
อืม
อาหารต้องเลิศและเกมต้องปังเช่นเดียวกัน
ค่ะ
วันนี้มีเกมให้เล่นแล้วสมมติว่าด้วยความเป็นตัวตึงไงถ้าใครแพ้ต้องไปโดนทำโทษที่ในที่สาธารณะจ้ะ
ว้าว ค่ะ ตายแล้ว
เป็นเรื่องนะคะ
โอเค
ดังนั้นก่อนจะไปเล่นเกมการเมาส์มันก่อนปกติสองคนนี้เนี่ยสั่งอาหาร LINE MAN บ่อยแค่ไหนเราชอบสั่งอะไรบ้าง
โอ้โห
สั่งทุกวันครับ
นั่นแน่
ใช่ พี่สั่งทุกวันเลย
ใช่ไหม
เพราะบางทีด้วยความที่เวลาเราจำกัด
ค่ะ
เราต้องสั่งมากินเราไม่สามารถเดินทางไปได้ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ หรือบางทีทำงานก็อยากจะทานอาหาร
อืม
ที่ไม่ใช่อาหารกองหรือว่าอาจจะเป็นอาหารแบบว่า
มันยังไงลูกอาหาร
คือ
คือ
กองมัน
อาหาร
สำหรับ
ยังไง
กองอร่อยมาก
ผมแล้วอาหารกองอร่อยมากแต่ผมมาบางทีเผ็ดมันเผ็ดไปหมด
ใช่
อ๋
ไงแล้วผมก็แบบอ่า
อืมค่ะ
อ
ดูไลน์แมนก็มีร้านอาหารที่เลือกได้หลาก
ให้เลือกหลากหลาย
ใช่แต่พอสั่ง
หลายใช่ครับ
LINE MAN สั่งผัดพริกแกงเผ็ดกว่าเดิม
ใช่
<laughs>
แปลกๆอ่ะ
ลืมลืมเขียนว่าไม่เผ็ดครับผม
<laughs> เปิดมาพริกขี้หนูเต็มตาเลยนะคะ
เรียบร้อยครับ
ไม่ใช่ ก็คือสั่งกันบ่อยจริงๆ แล้วมันเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์พวกเราด้วยเนอะเพราะว่าแบบงานเราที่แบบใช้เวลามาก
ค่ะ ถูกค่ะ อืม
ใช่
ๆ และเมนูเด็ดที่คุณชอบสั่งผ่าน LINE MAN ของแต่ละคนคืออะไรคะ
พี่ชอบสั่งคัตสึยะ
เฮ้ย
เพราะว่าพี่ชอบกินอ่ะ
ชื่อ
<laughs> เสียงดัง
เอาจริงคุณผู้ชมเวลาเขาพูดถึงเรื่องกินอะแววตาเขาแพรวๆ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เดี๋ยวไม่ใช่
ขนตาที่มันเบิกอยู่อย่างเงี้ยมันคือ ไอ้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะมันอร่อยแล้วเราหนูบอกเลยว่าบางเมนูบางร้านอะ
ค่ะ จ้า จ้า
ไปที่ร้านไม่มีนะ
อ่า
คือต้องสั่งผ่านไลน์แมนเท่านั้น
แล้วบางทีถูกกว่าไปกินหน้าร้านงงมาก
อืม ใช่เพราะว่ามีโค้ดส่วนลด
ใช่ไหม นี่เพราะนั้นวันนี้ก็มีโค้ดเหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะทางฝั่งเด็กฝอบ้างจ้ะลูก
เด็กฝอแล้วครับเด็กฝอต้องสั่งต้องสั่งอะไรเดีย
ครับผม
ผมชอบกิน fishmonger ครับเพราะว่าเป็น
อ่า
Fish and Chips ของประเทศเกิดชาติของผมนะครับผมประเทศ
โอ
ประเทศเกิดชาติคื
อังกฤษ
้
อแปลอีกทีหนึ่งเป็นประเทศชาติ
ประเทศชาติเกิด
อิงอังกฤษครับ
เกิด นะคะ เอ็นดูเด็กนะคะเป็นภาษาอังกฤษแปลกลับกันอย่างนี้นะคะดี
อังกฤษ
ค่ะ
สวัสดิ์ค่ะนะคะอันนี้ก็
<laughs> ดีสวัสดิ์
สวัสดีค่ะเป็นดีสวัสดิ์ค่ะ
ดีสวัสดิ์
ครับผมแล้วแบบสายอังกฤษ
แมนไลน์อ่ะ
ไม่เป็นไร
แหมอะไรแมนดีกว่า
เออโอ
อ๋อ
นะคะ
เค
โอเคค่ะ
โอเคทั้งสองคนมีเมนูที่บอกกันไปแล้วผู้ชมสามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยนะเพราะว่าทุกวันที่เขาพูดมีอยู่แล้วนะคะแน่นอนว่าสองคนนี้ได้ข่าวว่าเป็นเด็กแบบจุฬา
นี่ค่ะ โอ้ค่ะ
คนหนึ่งยังเรียนอยู่เลยคนไหนคะ
ผมเรียนจบละ
อ่
ใช่จบสอง
เฮ้ย
า
ปีละนี่ปีสี่ใช่ไหมครับอาทิตย์หน้าเห็นมีสอบ
เอ้ ย ใช่ครับ โหช่วงนี้เหนื่อยมากเลยต้องนั่งอ่านหนังสือสอบตลอดเลยก็ไปตาม
เป็นไง
โอเค
คาเฟ่ชอบเดินตามสามย่านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
บรรทัดทองอะไรอย่างงี
เริ่มไม่
้
อ๋อ
แน่ใจว่าไหนเป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่ครับผมนี่แหละครับเรียนอยู่
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็น้องพีพี
แล้วนี่ก็รุ่นพี่จุฬาครับ
ใช่ค่ะก็จบเรียบร้อยแล้ว
เรียนจบแล้ว นี่แต่แน่นอนว่าคือนิวมาแถวเนี้ยก็จะเห็นเด็กจุฬาเต็มไปหมดเลยจะคิดว่าหรือห้องเรียนเขาอยู่ในบรรทัดทอง
ใช่เรียนอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าของกินมันเยอะไงคะ
ใช่ไหมดังนั้น
เราก็พกหนังสือมาด้วยอืม
ใช่ไหมดังนั้นสองคนนี้จะต้องเป็นคนชี้เป้าให้นิวดีกว่าในวันนี้ว่าแบบเฮ้ยในในบรรทัดทองเนี่ยมันมีร้านไหนที่เราแบบถูกใจหรือมาบ่อยๆกับเพื่อนๆ
อย่างของพี่จะเป็นร้านเจวัน
เจวัน
อ๋อเจวันผม
อ่าใช
ขนมหวานเหร่อ
รู้จัก
ขนมหวานน้ำเต้าหู้
รู้จักรู้จักรู้จัก
อืม
น้ำเต้าหู้อะไรว่าไปแล้วก็จะมี
อืม
ร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าแบบกินเป็นแก๊ง
แซ่บๆค่ะใช
ใช่ไหมคะอ่ะเด็กฝอลูก
่
ครับผมอาจจะฝรั่งหน่อยนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ชื่อ Lobster City นะครับ Lobster City
ครับผม
ขออีกทีขออีกที
Lobster City
อ่
อ่
อ่า
า
า
เมืองของ lobster
เมืองของ lobster ชอบ
ครับ
ค่ะ
การแปลให้ด้วย น่ารักจัง
Lobster City ครับผมก็อยู่ตรงบรรทัดทองนี่แหละครับเอ่ออร่อยมากๆครับ
อืม อืม ใช่ไหมคะอืมดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคำเดิมเลยค่ะที่เขาพูดมาใน
ค่ะ
ไลน์ แมน มีขายนั่นเองนะจ๊ะ
อ่
ใช่ครับ
แล้ว
าถูกต้อง
ผม
ก็ใส่โค้ดกันด้วยนะโค้ดจะมี
ค่ะ
foodie สองร้อย สามร้อยและสี่ร้อยและโค้ด ไลน์ แมน X เทศ พี พี นะจ๊ะ
ค่ะ
ไปเลือกสั่งได้เลยหรือใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะมาเจอน้องๆทั้งสองคนรีบนั่งรถมาตอนนี้เพราะว่าเรามีโค้ดให้ด้วยแต่ระหว่างทางเนี่ยเราจะมีน้องตัวเขียวๆ
อ๋อ
เอ อเขาเรียกว่าน้องบุชนะคะเป็นการออกแบบจากคุณตั้มอุลิตนั่นเองได้เจอบ้างแล้วหรือยังเอ่ย
น้องบูส ค่ะ เห็นหน้าตาน่ารักเนอะ
เห็นเห็นรูปเห็นรูปผ่านจอครับ
ใช่ไหมเหมือนบรอกโคลี่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเราไปเจอข้างนอกครับผม
<laughs> อ่าใช
นั่นแหละนะคะใครที่แบบว่าเดินเล่นอยู่แล้วแบบตั้งใจมาหาน้องๆวันนี้แนะนำว่ารีบไปถ่ายรูปคู่กับสิ่งเหล่านั้นไว้
่
เผื่อว่าจะแบบเป็นกติกาในการเล่นเกมด้วย
อ่าใช่
อ
นะคะ
เผื่อใคร
ืม spoil
อ่ะ
เผื่อจะมีใครเอ้ยได้อะไรอย่างนี้ไปหรือเปล่า
spoil เฮ้ยเอ้ยเอออาจจะอะ
นั่นแหละนะคะอ่ะระหว่างนี้
ค่ะ
ให้น้องๆสองคนชวนพี่ๆสั่ง ไลน์ แมน หน่อย โอ้
โอ้
ค่ะ
ก็นี่กี่โมงอะบ่ายกว่าแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ
อืม ค่ะ
กดแอปเขียวเข้าไปเลยค่ะ <laughs> แอปสีเขียวที่เขียนว่า
จ้าแอป ชอบของ
ไลน์แมน
คือกลัวบินใน TikTok ก็เลยบอกแอปเขียวเอ็นโดอ่ะ
<laughs> ที่ว่า ไลน์แมน นะคะ สั่งอาหารมีอาหารให้เลือกหลากหลายเลยเพราะว่า ไลน์ แมน เขาคัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยอ่า
นี่
ครับ
ฟูดี้สองร้อย
นะจ๊ะ
สามร้อย สี่ร้อย
เก่งมาก
แล้วก็โค้ด Line Man X T P P นะครับผม
ถูกค่ะ
นี
สั่งกัน่เยอะๆนะครับ
นี่
มีทั้งของคาวของหวานน้ำดื่มมีครบหมดเลย
นะจ๊ะ ถูกต้องนะคะ เรียกว่าอยู่บ้านก็คือมีทุกอย่างกินเหมือนยกบรรทัดทองกลับบ้านไปเป็นของตัวเองเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่
นะคะอ่ะพูดถึงคนที่แบบว่าเป็นนักแสดงร่วมแก๊งกับเราในเซ็ตดวงใจเทวพรหม
ค่ะ
พูดถึงเรื่องกินจัดอันดับให้หน่อยเป็น
อืม
ranking เลย หนึ่ง สอง สาม ใครกินเก่งที่สุดบ้าง
โอ้โห
ผมจะถามพี่ครับ พี่ลองเดาดูว่าใครกินเก่งที่สุด
พี่ลองเดา
จะเอางี้นะ จากแววตา พี่เอามงให้เขาไปเลย
โอ้
นี
ย
่
ตั้งแต่เขาเดินเข้ามาในสตูนี้
โอ้ยอันนี้อร่อย
ค่ะ
อันนี้อร่อย อันนู้นอร่อยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ด้วย ก็น่าจะจริงแหละค่ะ <laughs> ไม่กล้าปฏิเสธเลยอ่ะโกหกไปก็ไม่มีใครเชื่อ
อืม ใช่ไหม
เพราะว่ามันน่ากินจริงๆดูอาหารนี่หลากหลาย
ใช่น่ากินจริง
ค่ะ
หลากหลายมากสีสันสดใส
อืม เป็นอันดับที่หนึ่งเลยใน ranking ของเซต
แต่อันดับที่สองอันดับที่สามนี่แหละ
เป็นใครดีในมุมของเราสองคน
เธอต้องเลือกแล้วแหละพี่ว่า
ๆโอ้
จริงๆก็เยอะเนอะ
อันดับที่สอง ใครพี่พี่อุ้มเบ้าพี่อุ้มมั้ง
เอาพี่อุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มก็
พี่อุ้ม
ใช่
กินเยอะ
ชอบบอกว่ากินเยอะ
คือ เมื่อไหร่เมื่อ กำลังหาแก๊งหาเพื่อน
คำว่ากินเยอะด้วยแบบ
ก็กินเยอะ
จะพูด กินเยอะเป็นการเป็นการพูดกินเยอะที่ดูน่ารักที่สุดในโลกเลย
ใช่คือเมื่อไหร่ที่เขาสองคนอยู่ด้วยกันน่ะ ก็อยู่สมมุติแบบเจอที่ช่องอะไรแบบเนี้ยก็จะกินกินกินแล้วปากก็จะเคี้ยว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 ทั้งวันฮะ
ค่ะ อืม ใช่ไหม
ใช
แสดงว่าเป็นคนกิน่จุกจิกหรือกินเป็นมื้อเยอะๆโอเคก็คือกินเป็นมื้อเยอะๆและจุกจิกไปด้วยพร้อมกัน
ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะเพราะมันมีวันหนึ่งที่เหมือนพี่อุ้มอ่ะสั่งโรตีมา
อืม ค่ะ
อ๋อจำได้
กดไลน์แมนสั่งโรตีมา
อืม แล้ว
หนูบอกว่าพี่อุ้มหนูกินชิ้นเดียวพอหนูไม่นั่งพี่อุ้มบอกพี่นั่งก่อนนั่งก่อนไม่นั่งไม่นั่งเดี๋ยวยืนสรุปหนึ่งชิ้นอืมไม่พอ
อ่า
อร่อย
อร่อยก็เลยลงไปนั่งด้วยกินไปหลายชิ้นเลยค่ะ
เอาอีก
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นแก๊งของแบบสายกิน
<laughs> ของกินเลยใช
ใช่
เพราะว่ามีข่าวมาว่าน้องพีพีชอบแย่งน้องก้าวกินด้วย
่
อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ทำไมข่าว อันนี้ข่าวมาจากไหนคะ
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะทุกคนบอกว่าน้องพีพีเนี่ยนอกจากจะกินเยอะเองก็ไปแย่งน้องก้าวกินด้วย
อาอาหารกองไม่พอเหรอ ก็ไม่กินของพี่เขาเหรอ
<laughs> พอ พอค่ะพอก็ก็ในอาหารจานพี่เขาก็คือเป็นอาหารในกองนี่แหละ
อ๋ อ
อ่
อ๋อ
อ่าใช่ด้วยความที่ว่า
า
เหมือน portion หนึ่งสำหรับเราอะ
อ๋อ
<laughs> มันอาจจะไม่พอ
เอ็นดูแล้วน้องตัวแค่เนี้ยทุกคนแต่ว่าน้องสามารถกินได้แบบนั้นเลย
ใช่แต่ว่าหนูก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็เลือกกินด้วยเราก็จะเน้นแบบโปรตีนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบในจานบางทีโปรตีนมันอาจจะน้อยไปเราก็เลยไปขอเพิ่มหรืออาจจะของหวานนิดหน่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าไปขโมยจานของพี่ก้าวมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
สักนิดสักหน่อยอ่
อ่า
า ล่าสุดพี่ก้าว
า
เอล สิบสองรองเท้าเบอร์สี่นะคะเพราะไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าว
<laughs>
เพราะว่าเอาไป
โห
อ่ะเราต้อง
กินหมดแล้ว
ต้องถามพี่อุ้มด้วยอ่ะพี่อุ้มก็กินเก่งแล้วอยู่ในกองพี่อุ้มเป็นยังไง
เออพี่อุ้มเป็นยังไงบ้าง หนูโดนแย่งข้าวแย่ง
พี่อุ้มกินเก่ง
โดนแย่งไหม
อาหารบ้างไหมลูก
ไม่เพราะว่าจานข้าวของผมเนี่ยมันจะว่างเปล่ามากๆครับผมจะกินแค่ไข่
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> กินเผ็ดไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ เป็นคนไม่กินข้าว
ใช่
กินไข่ไปละ
กินกินใช่กินกินแบบว่าเผ็ดไม่ได้ไงแต่บางทีก็จริงๆพี่อุ้มอะเขาก็คอยแบบว่าแนะนำอ่ะอันนี้อร่อยนะน้องอันนี้อร่อยนะนี่ลองทานดูผม
อ่าฮะ
อืม
ก็ยินดีลองทานไปหมดเลยฮะ
เออตั้งแต่กินอาหารไทยมา
อ่า
รู้สึกว่าอาหารเมนูไหนที่แบบ
อาหารเมนูที่สั่งได้ในไลน์แมนเนี่ยแหละครับ
อร่อยอะอย่างเงี้ย นะ
นี่
เป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ
จริงๆผมชอบเอ่ออะไรอ่ะพะแนงผมชอบกิน
เออ
อ๋อพะแน
พะแนง
พะแนงมันจะหน้าตาเหมือนจะเผ็ดแต่บาง
ง
มันไม่เผ็ดใช่เหมือน
ครั้งก็ทำแบบไม่เผ็ดมากได้
อืม
เป็นแบบถั่วป่ะฮะรสชาติถั่วไหม
มันจะ อันนั้นมัสมั่นไหมลูกถ้ามีถั่ว
อันนั้นเอออันนั้นน่าจะมัสมั่นใช่
อ๋อ ผมชอบมัสมั่นด้วย
ที่มันมีมันฝรั่งมีไก่
ไหม อ่ามัสมั่นค่ะ
ใช่ มันก็คล้ายๆกัน
อ่ะโอเค
ใกล้เคียงกันค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นหนูทำอะไรก็ถูกลูก
เอ
ขอบคุณครับ
อ
<laughs> นะคะอ่ะนอกจากนี้ คือเห็นน้องไมกี้ชอบทำอาหาร แบบสารพัดเมนูมากๆ
อืม
เคยได้ชิมฝีมือเขายัง
ยังค่ะถ้าได้ชิมไหม
มายังครับเขาเขาทำที่บ้านครับผมไม่
อ่
ใช
ได้มา
่
าแล้วแล้วแบบมีเมนูไหนที่รู้สึกว่าอยากให้เขาลองทำให้เราชิมไหม
อื
สำหรับพีก็คือเป็นเค้กทุเรียน
ม
เค้กทุเรียนเขาทำเค้กทุเรียนด้วยใช่ป่ะ
เขาทำด้วยเขาเก่งมากเลยเราอยากเอายังไม่ชอบทุเรียนเหรอ <laughs>
เอ้ยเอ้ยทำไม สายตาแบบเลิ่กลั่กมากเลยอ่ะ
มันน่ากินมากแบบคือด้วยความที่พี่ชอบกินทุเรียนอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นชีสเค้กเงี้ย
อืม ค่ะ
มันน่ากินอ่ะพี่ก็เลยอยากลองกินค่ะ
นะอยากให้จับกล้องแคบทุกครั้งที่เขาพูดถึงเรื่องกิน
อ๋อเหรอ
ในกล้องกล้องนี้เลยกล้อง
คือมันแพรวๆอ่ะมันแบบ
<laughs> ค่ะอ๋อ
นี้เลย
มันที่สุดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่ทำงานมาคือไม่เคยเห็นใครพูดถึงเรื่องกินได้แพรวๆขนาดนี้มาก่อน
โอ้ โห
คือแบบสมุงสมิงมากเลยทุกคน
ค่ะ
นะคะสายทุเรียนแสดงว่าน้องเทศไม่ค่อยชอบกินทุเรียนแน่เลย
ดูจากสีหน้าแล้ว
อื มกินไม่เป็นครับเอานั่น
เ
อ่
กินไม่เป็นครับ
ออกินไม่
า
ใช่กินไม่เป็น
เป็นก็คือทุเรียนแล้วแต่คนชอบ
แล้วเราชอบกินอะไร
ผมชอบถ้าเป็นผลไม้จริงๆผมชอบมังคุด
อ๋อมังคุด
อ๋อ
ใช่เห็นเห็นไมกี้ทำเอ่ออะไรมังคุดปะ
อย่าบอกว่ามีเค้กมังคุดอีกอันนึง
พิซซ่าปะ
ฮะเอาเห
นะคะ
เหมือนเป็นพิซซ่ามังคุดปะอะไรสักอย่าง
รอไม่แน่ใจ
จริงป่ะ
ครับใช่ใช่ใช่ก็ก็น่าทานดีครับน่าทานดีอยากลอง
อ๋อ
น่าสนใจนะคะเอางี้เราคุยกันแบบหอมปากหอมคอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแวะเล่นเกมกันสักหน่อยคือเกมนี้เป็นเกมที่แบบสำหรับสาวช่างพูดเอ
อืม ค่ะ อ่า
อแก๊งตัวตึง
ผมแหละ
ต้องหมดอ่ะเดี๋ยว
ถูกต้องเป็นสาวต้องพูด
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูเลยว่าแก๊งช่างพูดแก๊งแบบตัวตึงเขาจะเล่นเกมนี้ได้สำเร็จหรือเปล่ากับเกมที่ชื่อว่า พูดลิ้นพันค่ะ
โอ
รับประกันได้ว่าคุณผู้ชมจะได้มีมเยอะแยะมากมายจากเกมนี้โดยเฉพาะน้องเทศนั่นเองนะคะ
้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบโชว์ศักยภาพความเป็นคนพูดภาษาไทยเก่งที่สุด
ก็ได้
ใช
ในโลก
ผมก็ได้อยู่
คุณจะ
่
แล้ว
ดูเก่งเป็นพิเศษเลยเออแล้วเดี๋ยวรอดูเลย
ใช่ ผมแบบคือเกมนี้เลือกเพื่อผมเลยใช่ไหมฮะ
ใช
ถูกต้อง
เกมนี้
่ คือแบบตั้งใจเลือกมาเลย
เนี่ยผมพูดปกติก็ชนะแล้วนะพูดลิ้นลิ้
นะครับผม
<laughs>
นพันอ่ะ
รอลุ้นกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนิวจะมีเวลาให้แต่ละคนคนละ เก้าสิบ วินาที แล้วมีเซตทำให้
ค่ะ
สอง เซตนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เลือกกันเลยใครเอาเซตหนึ่งหรือเซตสองเนาะ
โอ้
แล้วก็
อ่ะ
จะสอง
อ่า
โอเค
เลือกแล้วจบเลยนะคะ
ได้ตามนั้น
พี่พีพีเสียสละ
ได้เลยค่ะ
ที่จะทำเซตหนึ่งไปนะคะ
ค่ะ
ก็ให้พูดเรียงประโยคไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดประโยคไหนพูดถูกเราจะไปต่อได้ แต่ถ้าพูดผิดเราจะต้องกลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม เริ่มใหม่
แต่ไม่ต้องตั้งแต่ประโยคแรกนะ
ว้าว
แล้วแล้วแล้วถ้าชนะได้อะไรครับ
เอาแค่ประโยคนั้น ได้ความภูมิใจและดาวสามดวง
อ๋อโอเคแล้วถ้าแพ้
โดนทำโทษกลางที่สาธารณะ
โอเค
ว้าว
ต้องสู้ชีวิต
สู้ๆนะพี่
โอเค
อันนี้เขาเซตหนึ่ง อาจจะมีเกมพลิกก็ได้ใครจะไปรู้เอ
อื
อ่า
ม
อเพราะฝรั่งเขาไม่ค่อยอ่าน
พอเทศเขาเก่งอยู่แล้ว
ใช่ไหม เขาดูเป็นแบบ expert อะ
อันดับหนึ่งภาษาไทยค่ะ
ใช่ไหม ถ้าเกิด
ไก่จิกเด็กตายเด็ก
ถูกต้อง
ไม่ใช่นะ
บนปากโอ่งนั่น
เออ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งลูกหลานสุนทรภู่อาจจะเป็นน้องเทศก็ได้ในความเป็นจริง เอามาจ้ะโจทย์เซตแรกเป่าปี
ผม ถูกเปล่าไอ้นี่ใช่ไหม
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าลูกพระอภัยมณีเป่า
อ๋อโทษ มุกเป็นมุก
เฮ้
โอเค พี่พีพีพอไหมลูกเก้าสิบวิ
ค่ะ ได้ค่ะ กล้องไหนคะ
โอเค เอากล้องนู้นเลยนะคะ
ไฟเขียวเนาะ
ถ้าพร้อมแล้ว เก้าสิบ วิ จับเวลาค่ะ
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำคว่ำชามเขียวคว่ำเช้า
ไม่ได้ค่ะ
ชามขาวคว่ำคว่ำ
ไม่ใช่ความความ
ชามเขียว คว่ำเช้า ชามขาว คว่ำค่ำ
เฮ้ยเอาน้ำไม่มีอะไรติดคอไหมพี่
เย่ไปต่อต่อไปต่อ
กวางขาวเข้ากลางเขา คว้าขวานขว้างกวางขาว
เอ
ไปยะลามาระยองฉลวยขึ้น
อ เร็วขึ้นค่ะ
ล่องระหว่างระยองยะลา
ไปต่อค่ะ
เช้าฟาดพัดฝักเย็น
ไม่ใช่พัดฝักลูก
เช้าฟาดพัดฟัก
ไม่ใช่พัดฝักด้วย
เฮ้ยด่าผมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่คนละมันถึงทหาร
เช้าฟาดผัดฟัก
ครับ
เย็นฟาดฟักผัด
โอเค ไปต่อ
ทหารถือปืนเบิกปูนไปโบก
ไม่ใช่เบิกลูก อันนี้เขาเขียนผิดแบก โอเค
อ้าวทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อ้าว
ขอโทษแทนแอดมิน
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เออ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดข้าวโพดอบเนยโรยเกลือไลน์แมนครบทุกร้านอร่อยค่ะ
อ่า นี่ นี่
ตาย
เหลือเวลาด้วยเหรอ
เก่งมากครับ
เฮ้ย แย่
ขอ
สุดยอดเลยอ่ะ
น้องทำได้
แรงบันดาลใจหน่อย
จากเท่าไหร่คะ
คุณพีพีทำไปห้าสิบหก
เก้าสิบ
วิจากเก้าสิบ
อ๋อได้เก้าสิบวิเหรอ
วิ
โอ้
น้องเทจะทำสิบวิ
ใช่
ต่อหนึ่งประโยค
มันมีกี่ประโยค
มีทั้งหมด แปดสิบห้า
อ๋อ
อุ้ย
ล้อเล่นนะคะ
อือหือ
คุณพร้อมหรือเปล่าผมให้คุณแบบซ้อมก่อนเลย ผมให้เวลาคุณสามวิครึ่ง หนึ่ง สอง สามหมดเวลาโจทย์เซตสอง
โอ้ยไม่แฟร์โอเค ไปเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ โจทย์เซตสองคุณพีพีคิดว่าคุณเทศทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่าคะ
ผมจะร้องไห้ ในไลน์ แมน สามารถสั่งหนังสือสอนภาษาไทยไหม
ห้าวิก็ได้แล้ว
เอาละน้องเทศพร้อมไหมลูก
พร้อมมากครับ
ถ้าเกิดรู้สึกยากสามารถแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วพูดได้เลย
อุ้ยยากกว่าเดิมค่ะ
ล้อเล่นถ้าพร้อมแล้ว
แบบโพก
เก้าสิบวิ
โพก สควี
สาม สอง หนึ่งมาค่ะ
หมูหมึกกุ้งอุ่น หุงต้มนึ่ง
นี่
ปิดประตู โบส
บอก
โบสโบส
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
อืม
คืออะไรโบสถ์
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ต่อไป
รถยนต์รถยนต์ล้อย่าง
ไม่
ล้อ
ล้อ
ย่างลูก
ยาง
ยางรถล้างล้อเหล็ก
ไม่ย่าง อ่า
เฮ้ย
กิน
เร็วกว่าหนูแน่เลยอ่ะ
กินเมน
ไม่ใช่กินเมนลูกกินมันลูก
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน
และกินอะไรต่อ
กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เอ้ ยต่อไปต่อไป
เฮ้ยเร็ว
ระนองระยอง
ต่อไป
เร็วอยู่
ระยา
อ่า
เฮ้ย
บริษัทกำจัดกำจัดมหาชน
ไม่ใช่กำจัดกำจัดอีกที
กำจัดจำกัดมหาชน
โอเค
ยายกินลำไยน้ำลายใหญ่ไหล
เร็วกว่าพีเนี่ย
ไม่ใช่น้ำยาใหญ่อยู่
ย้อย น้ำลายไหลไหลย้อย
เอายายตั้งแต่ยาย
เอายายยายกินฮะยายกินลำไยน้ำลายอย่ายายไหลย้อย ไลน์แมนครบทุกร้านอร่อย
เฮ้
เฮ้ยเร็วกว่าพี่ป่ะ
ย เฮ้ย
ชนะป่ะ
ต่างกันแค่หนึ่งวินาทีเขาได้ไป
เฮ้ยเก่งมาก
ห้าสิบห้าวินาที
บอกแล้วครับไทยแท้
บอกแล้วว่าหนูแพ้แน่นอน
เฮ้ยมหัศจรรย์
โอ้ปวดหัว
ถึงว่าทำไมเหมือนพายุจะเข้าสองสามวันนี้
ไอ้ไอ้ผมชนะจริงเหรอ
ใช
จริง่แล้วชนะแบบเสี้ยววิอ่ะ
มาชนะฉัน
อีกนิดเดียวคือจะเสมอละ
โอ้
เฮ้ยพิธีกรเหงื่อแตก
เก่งอ่ะ
ไหนตาพี่บ้างสิครับ
อ่า
เออ ขอเซตหนึ่งเซตหนึ่งให้พี่นิวค่ะ
อ่า อ่
โอ
ขอเซตหนึ่งข้อเซต
ย
า
หนึ่ง
เป็นเรื่อง
มาเลยครับคุณมีเวลาหกสิบวินาที
เซตหนึ่ง
แล้วคุณเป็นพิธีกรแทนผม
ไป
หกสิบวินาทีนะครับ
แล้ว ครับผม
อยากซ้อมไหมคะ
ไม่ต้องซ้อม
ไม่ต้อง
ไป
ครับผม
ซ้อมครับ
ค่ะ
ไป
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาวไปยะ
เออ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ลามาระยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างระยอง
เฮ้ย
ยะลาเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะมึงหมดข้าวโพดอบเนยโรยเกลือไลน์แมนครบทุกร้านอร่อยค่ะ
เฮ้ยเก่ง โห น่าจะครึ่งวิเอ้ยครึ่งนาที เฮ้ยเก่งมากค่ะ
สิบแปดวินาที
สิบแปดวิ
เก่งมากอ่ะ
เหงื่อแตกเลย
พี่ผมว่าพี่เป็นแรปเปอร์ดีกว่าครับ
คือคิดไม่ใช่ พี่คิดว่าถ้าพี่แพ้เกมเนี้ย
จริง
ครั้งหน้าพี่ไม่ได้มาแล้วลูกพี่จะ
อ่ะ
อ๋อ
เป็นพิธีกรไม่ได้
พี่ไปเป็นครูภาษาไทยเลยดีกว่า
ครูภาษาไทยใช่ค่ะอาจารย์ครูไหวใจร้ายครับอุ้
สอนผมหน่อยครับ
<laughs> ครูไหวใจร้าย
ยใครจะไปแก้กล้าสอนน้องเทศเขาเป็นฝรั่งที่อ่านภาษาไทยเร็ว
อ่ะ
สอนสอนสอนเลย
กว่าคนไทยเราโงตัวนี้แหละ
เอาจริง
อ้าวอ้าวอ้าว
นะคะ
จริง
แปลว่าเกมนี้น้องพีพีแพ้ไป
เย
เย้อ้า
แล้ว
้
วอ๋อ
อ่า
เหมือนแบบสับสนว่าฉันต้องดีใจกับเขาหรือเราเสียใจกับตัวเองใช่ป่ะ
เนาะ
ต้องดีใจเธอต้องดีใ
ใช่ไหม
เอ
จ
อนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยไปโดนลงโทษที่บรรทัดทองนะคะแต่ว่าจะเป็น
คนเดียวทำไมต้องสองคนอ่ะผมไม่ผม
เดี๋ยวไปเป็น
ไปเป็น
ชนะไง
เพื่อนพี่แบบไปเป็นเพื่อน
เพื่อนหน่อย
อ๋อ
กันถ้าเกิดไม่ไปจะได้ค่าตัวครึ่งเดียว
อ๋อโอเค
อ่า
เอาไปด้วยกันไหม
ไปเถอะครับไปครับ
โอเคก็ยังเชื่อ <laughs> อ่ะก่อนที่เราจะไปทำโทษกันและไปเจอพี่ๆที่ถนนบรรทัดทองนะคะเรามีโค้ดเนาะอยากจะฝากน้องๆย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะว่ามีโค้ดอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีโค้ดอะไรบ้างครับพี่พี่
โค้ดแรกนะคะ Foodie สองร้อยค่ะโค้ดที่สองนะคะ Foodie สามร้อยแล้วก็โค้ดที่สาม Foodie สี่ร้อยค่ะ
ครับแล้วก็โค้ดที่สี่นะครับผม Line Man X T P P นะครับ Line Man X T A T E P P นะครับ
ค่ะ
ลดสูงสุด ห้าสิบ บาท ขั้นต่ำร้อยหนึ่งนะครับ
อือหือ ไปเลือกใช้กันได้เลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เนอะเพราะว่าแต่ละอันลดสูงสุด สองร้อย สามร้อย และ สี่ร้อย ตามชื่อโค้ดกันไปเลยนะคะ แล้วก็โค้ด Line Man X T P P ใช้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ก็คือ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเอง
นี
ค่ะ
ลดสูงสุดไปเลย
่
ห้าสิบ บาทขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากผลงานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปวิ่งเล่นข้างล่างกันแล้ว
โอ
คนที่แพ้ต้องวิ่งสี่คูณร้อยไปกับถนนบรรทัดทองแปดรอบนะคะ
้
วิ่งสับนี้เลย พี่วีบอกว่าน้อยอะอยาก
สู้ๆนะครับ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
กลับบ้านเอ้ยอย่าเหนื่อยแล้วเหรอ
อยากกินแล้ว
เหนื่อยเลยได้ยินว่าต้องวิ่งปุ๊บอืม
โอเค รู้สึกน้อยแต่ถ้าเกิดแบบแวะให้กินทั้งหมดคือสู้ตาย
ได้เลย
ได้เลย
นี่ไงเห็นไหมอ่ะเรามาฝากผลงานกันดีกว่าค่ะ
<laughs>
ฝากอะไรดี
เชิญค่ะ
โอเคอ่ะเทศก่อน
อ่ะ ก็ฝากติดตามเราทั้งสองคนได้นะครับ ทางช่องสามนี้แหละครับ
ค่ะ อือหือ
ค่ะอ่ะฮะ เรียบร้อย โอเคค่ะ ค่ะอ่า
อ๋อ แล้วก็แล้วก็มีอะไรอีกโซเชียลมีเดีย
โอเค อ่ะก่อน
เออ
ของผมมี
เลย
ไอ จี TikTok มีมีหมดนะครับ แอปทุกสีครับ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อ T A T M Y R O N ครับผม
โอเค
ค่ะพี่ก็ขอฝากผลงานเหมือนกันค่ะ ทางช่อง สาม ค่ะ ก็จะมีละครเรื่องแสนรักนะคะ แล้วก็มีภาพยนตร์ สอง เรื่องค่ะ ก็จะเป็นสวัสดีวันจันทร์ แล้วก็จะเป็นเรื่องตาม
อืม
Follow ค่ะ
นี่งานฉ่ำๆ
ค่ะก็แล้วก็อย่างที่บอกเลยมีทั้งแอปเออแอปแอป
ทุกแอปเลย
ทุกสีทุกสี
ทุกแอปทุกสีเลยค่ะ
ทุกโซเชียล
ก็คือ P U N P R E E D E E นะคะปุญปรีดีค่ะก็ฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนไลน์แมนด้วยนะค
คุณปรีดี
ใช่แล้วค่ะ
ะ
อ่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าวันนี้น้องๆสองคนน่ารักมากๆนะคะ แฟนๆที่ดูอยู่รีบมาเจอที่บรรทัดทองตอนนี้